สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ทางเรามีงานกรอบเลสแบบที่ไม่ลอกมานำเสนอ กรอบตัวนี้จะเป็นงานทองเหลืองแท้สดๆ ไม่ได้ผ่านการชุบหรือเคลือบอะไรมา งานตัวนี้ออกจากโรงหล่อมา ก็เอามาขัดล้างและขายได้เลย โดยไม่ต้องผ่านการชุบใดๆมา และลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะลอก ส่วนนี่เป็นคราบปูนขาวๆที่ติดมาจากโรงหล่อ บางชิ้นก็อาจจะล้างออกไม่ดี ก็สามารถแคะออกได้ และงานกรอบพวกนี้ ถ้าหมองหรือดำก็สามารถล้างและขัดได้เลย ไม่ต้องกลัวลอก เพราะงานไม่ได้ชุบไม่ได้เคลือบอะไรมา ใส่ได้แทบทุกรุ่นที่เป็นของหลวงพ่อรวย และของหลวงพ่ออื่นๆ แต่ถ้าใส่แล้วดูหลวมแบบนี้ ลูกค้าสามารถใช้ครีมบีบรัดเข้าไปได้นะครับ ส่วนความกว้างของกรอบ 1.6 cm ส่วนความยาว 5 cm ก่อนกดสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าควรวัดขนาดของหน้าเลสของลูกค้าให้ดี วัดทั้งความกว้างและความยาวว่าใส่ได้พอดีไหม ถ้าใส่ได้แล้วก็พับเดือยทั้ง 4 มุมลงไปได้เลย ตัวกรอบจะอ่อนนิ่ม ไม่ได้แข็งเหมือนงานชุบไมคอนทั่วไป แต่ถ้าเป็นงานที่เขาชุบไมคอนไว้แล้ว กรอบจะแข็งไม่ได้นิ่มแบบนี้ เพราะงานตัวนี้ไม่ได้ชุบอะไรมา ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลย มีทั้ง App Lazada และแอป shopee ให้เลือกสั่งซื้อ ลองดูรายละเอียดของกรอบชัดๆอีกครั้งครับ งานที่ไม่ได้ชุบไม่ได้เคลือบอะไรมา ลายเส้นรายละเอียดของกรอบจะชัดเจน จะต่างจากงานชุบไมครอนทั่วไป และกรอบตัวนี้ถ้าเกิดใส่เบื่อแล้วสามารถแงะง้าง เอาไปเก็บหรือจะเอาไปใส่กับตัวอื่นก็ได้ และไม่ต้องกลัวว่ากรอบตัวนี้เวลาง้างแล้วจะแตกเป็นสะเก็ดเหมือนงานชุบทั่วๆไป ถ้างานชุบทั่วไปเวลาง้างออกมาแบบนี้ จะแตกสะเก็ดออกมาตรงขอบมุม และงานตัวนี้ทางร้านเรารับประกัน ใส่แล้วไม่ลอกแน่นอน ถ้าลูกค้าท่านไหนใส่แล้วลอก ทางร้านยินดีคืนเงิน ถ้าหมองหรือดำก็สามารถล้างและขัดได้เลย ไม่ต้องกลัวลอก เพราะงานไม่ได้ชุบ ไม่ได้เคลือบอะไรมา ถอดจากรุ่นชนะจนเสร็จ ผมจะลองใส่กับรุ่นรวยพันล้านดู ก็สวมใส่เข้าไปได้เลย กรอบไซส์นี้จะเป็นกรอบไซส์มาตรฐาน สามารถใส่กันได้แทบทุกรุ่น ที่เป็นของหลวงพ่อรวยและหลวงพ่ออื่นๆ แล้วก็พับเดือยทั้ง 4 มุมลงไป พับลงไป แล้วก็ใช้คีมบีบรัดอีกนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจงานกรอบเนื้อทองเหลืองแท้ สามารถสั่งได้ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย มีทั้ง App Lazada และแอป shopee ให้เลือกสั่งซื้อ ผมจะลองใส่กับเลสรุ่นไตรมาสปี 59 ดู ถ้าใส่แล้วฟิตใส่ยากใส่ลำบาก สามารถใช้คีมง้าง ง้าง ง้างออกได้เลย ง้างเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามลูกค้าสะดวก ง้างเสร็จก็ลองใส่เข้าไปดู แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ